อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับอ่ะวันนี้นะครับก็ผมก็จะมาเล่นประชันกิลนะครับกับซีซั่นใหม่นะครับ ซึ่งซีซั่นใหม่รอบนี้นะครับ ใช้ชื่อซีซั่นว่า งานเลี้ยงใหญ่ที่หมู่บ้านยักษ์กวานะครับสำหรับซีซั่นใหม่เนาะ อ่าเดี๋ยว arena แรกเนี่ย ผมจะขอเปิดประเดิม arena หนึ่งเป็น arena แรกก็แล้วกันเนาะนะครับอ่ะเซตที่จะใช้ใน arena หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตามนี้แล้วกันเนาะผัดแรกเป็นสมุนไพรนะครับ ผัดสองเป็นจิ้งจอกเก้าหาง สมบัติก็จะเป็นสามชิ้นนี้นะครับ อ่ากติกาใน arena นี้นะครับ ก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีทั้งหมด สามหมื่น คะแนน เพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องเน้นเก็บอ่าเยลลี่หมีนั่นเองนะครับอ่ะลุยกันเลย แป๊บนึงนะครับ ผมรู้สึกเสียงเกมเบาไป หรือถ้าดังไปก็ขออภัยนะครับ คือถ้าฟังจากลำโพงโทรศัพท์อะที่ผมได้ยินตอนนี้รู้สึกเสียงเบาไง แต่ถ้า ในคลิปในคลิปผมไม่รู้ไงว่าตอนถ่ายเสร็จอะแบบ เสียงดังหรือเปล่าไง โอ้โห ด่านที่คิดถึงครับ มีใครจำด่านนี้ได้ไหมครับ รวมทั้งเสียงดนตรี ถ้าจำไม่ผิดนะโหมดเนี้ยมันจะเป็นโหมดท้าดวลกับเพื่อนหนึ่งหนึ่งอะครับ จำได้จำได้ ผมเชื่อว่าใครที่เล่น OvenBreak มาตอน ตอนใหม่ๆอะแบบ ช่วงเซิร์ฟเปิดใหม่ๆจะจะจำด่านนี้ได้เลยฮะ โอเค bonus time มันเป็นด่านที่แบบ อ่า เวลาเราดวล ดวลหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะฮะ ห้าร้อยเจ็ดเก้าล้านนะครับ มีแจ้งเตือน โอเค แปดร้อยสามสิบห้าล้านนะครับ สำหรับ Arena หนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Arena ที่หนึ่งนะครับ ในประชันกิลซีซั่นใหม่นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปก็จะมีแต่ละ Arena ตามเข้ามาเนาะสำหรับคลิปในซีซั่นนี้นะครับ อ่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด อ่า กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ